Truck TV.
Truck TV วันนี้นะครับพบกับการรีวิวภายนอกและภายในนะครับพร้อมกับการทดสอบสมรรถนะของ New Mitsubishi Pajero Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะและการตกแต่งรถในสไตล์ต่างๆ รวมถึงผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมข่าวสารในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะฮะและถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Truck TV กับผมแอนดรูครับ
และผมครับโชติศิลป์รัตนวราหะครับ
ครับผมและวันนี้เนี่ยเราก็มีรถมาแนะนำเช่นเคยนะฮะวันนี้เป็นรถอะไรครับพี่ปอม
เป็นรถ SUV นะครับกับ Mitsubishi Pajero Sport ครับผม
ครับ และพี่ปอมรู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมพาพี่มาที่ไหน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องให้อดูแนะนำนิดนึงว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
พี่เชยมาก
อ่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ครับ
อ๋อยอดอยู่ในเมืองใช่ไหม
ใช่ มันอยู่เจริญกรุง ใครไม่มานี่ถือว่าพลาด
ถือว่าเอามากๆเลยนะครับ
ใช่ สถานที่สวยงามมากเอาละครับพี่ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรถกันบ้างดีกว่า เราจะมาเริ่มที่จังหน้าก่อนเลยพี่
อ่ะ
นี่คือกระจังหน้าแบบโครเมียมครับซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตของเจ้าปาเจโร่คันนี้
ครับผม แล้วก็ ความหรูหราด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับ
จะต้องมีสีโครเมียมนะฮะ ถ้าดูจากตรงนี้พี่ปอม เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เลย นี่คือไฟหน้า
นะครับแบบ
พี่เคยเห็นไหมในรถ SUV
ถ้าใน SUV ณตอนนี้ก็คันนี้แหละคันแรกเลย
คันแรกเลยครับ
ใช่นะครับ
นี่คือไฟแบบ HID นะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าให้ลำแสงนะฮะที่ตรงออกไปและที่สำคัญนะครับพี่
ครับ
สามารถปรับได้ด้วย ว่าอยากให้เป็นลำแสงตรงๆเป็นแท่งๆจะให้กระจายออกหน่อยก็ได้
ครับ สามารถปรับได้ด้วยนะครับและนี่คืออะไรเนี่ยเป็นตุ่มๆเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้แหละฮะ คืออะไรครับพี่
<laughs> ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แอนดรูครับอยากรู้ใช่ไหมว่านี่คืออะไร
อันนี้มันคือที่ปัด ไอไฟหน้า
ถูกต้องนะครับเป็นเทคโนโลยีของรถรุ่นสุดหรูนำมาใส่อยู่ใน
ใช่
Pajero Sport ก็คือเป็นที่ฉีดน้ำ
ถูกต้อง อ่ะฮะ
นะครับเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัว washer นะครับตัวล้างไฟหน้านะครับก็ถ้า
ครับ อยากเห็น เดี๋ยวพี่พาผมไปดูหน่อยครับว่ามันใช้งานยังไง
อยากเห็นใช่ไหม
อยากเห็นมาก
เดี๋ยวพาไปดูอยู่เฉยๆนิ่งๆ
ครับ
ถ้าเห็นชัดๆนะก้มหน้ามาตรงนี้เลย
เดี๋ยวผมจะดูชัดๆชัด
เดี๋ยวจัดให้งามๆ
พี่ปอมครับ
ครับผม
ผมว่าพี่มาตรงนี้ดีกว่าครับ
ไหน
เดี๋ยวผมเองครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมเอง
เดี๋ยวก่อนยังหาไม่หมดโอ้โห อ่ะ
ดู
จัดมา
ชัดๆครับ
จัดมายังไงครับยังไงครับ รถหรูๆแบบนี้ไอ้ยา
เป็นไง
โอ้ยมึง้หัวเราะสะใจมาก
โอ พี่ครับ จริงๆแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องฉีดน้ำจากตรงนี้ก็ได้นะครับน้ำจากตรงนี้สามารถทั่วถึงกระจกด้านหน้าเลยนะฮะสามารถสาดได้เลย
ครับ ไม่ใช่แบบนั้นครับคือมันกระเด็น
ครับ
ไปถึงข้างบนนะครับ
ไม่มีที่ไหนเลยพี่ไม่มีเลยหายาก
ก็ จะมีก็อยู่ในรถของรุ่นที่เป็นรถสปอร์ต
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เทคโนโลยีก็จับมาใส่ใน Pajero Sport สมชื่อสปอร์ตเลยใช่ไหมก็คือต้องเปิดไฟหน้าก่อนแล้วก็จะมีปุ่มฉีดน้ำอยู่ทางด้านขวา
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
ครับเมื่อกี้พี่แกล้งเองแบบไม่
อ๋อพี่แกล้งผมใช่ไหมฮะโอเคครับ
ใช่นะครับ กะว่าให้เราได้ลองนิดนึง
โอเคได้อ่ะ
อ่ะไปดูต่อไปครับว่ามีอะไรบ้าง
ถัดลงมาครับ นี่คือไฟตัดหมอกเป็นทรงกลมนะฮะตัดด้วย
ครับ
ดีไซน์ใหม่นะครับนั่นก็คือสีคล้ายๆเกือบจะโครเมียมแต่เป็นสีด้าน
ครับ ครับ
นะฮะและที่สำคัญครับสำหรับรถคันนี้ยกสูงก็จริงไม่ใช่ขับสี่ก็จริง
ครับ
นะครับมีคางกันกระแทกด้านล่างครับพี่
เป็นส่วนที่เรียกว่ากันกระแทกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์แคร้งเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างลูดได้
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่
เจอถนนที่มีน้ำมีหญ้ามีหินลูดไปเลยครับ
ใช่
เต็มที่เลยสำหรับกันแคร้ง
โอเคครับ มาถึงล้อแม็กกันบ้างครับพี่ปอมครับ
ล้อแม็กเป็นขอบ17ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นแม็กก้านสวยมากๆเลยทีเดียวนะฮะกับยาง24565ครับ
ครับ ขอบ 17
ซึ่งจะดูหน้ายางต่ำมาเลยมานิดหนึ่ง
หน้ายางอาจจะแคบเข้ามานะครับความสูงนี่เหมาะสมกับตัวรถ
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่ามีพื้นที่ช่องว่างให้
ถูกต้อง
ยืดยุบได้พอสมควรเลย
ครับผมมีโป่งข้างนะฮะ
นะครับ
ซุ้มล้อจะดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ดูบึกบึนนะฮะแล้วก็ดูสวยงามเหมาะกับ
ครับ นะครับ
รถ SUV แบบนี้ด้วย
ครับผม
นะครับเรียกได้ว่าบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตด้วย
ครับ
นะฮะไล่มาเลยครับพี่ปอมครับตรงนี้ฮะ
ต่อไปเลย
นี่คือ คานด้านข้างนั่นคือที่เหยียบขึ้น
บันไดเหยียบด้านข้าง
บันไดเหยียบขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้น
นะครับ ออกแบบมาดูเหมือนจะกันกระแทกไปในตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมปกติแล้วเราจะเห็นรถทั่วไปนะฮะจะมีแค่คานอย่างเดียว
ครับ ใช่มีแต่บันไดอย่างเดียวมีแต่แบบให้เหยียบขึ้นแต่ว่านี่ออกแบบ
ใช่ ใช่ ออกแบบมาเลยฮะ ติดกล้องติดกับตัวถังรถเลย
ครับ
นะจะไม่มีช่องที่เราเห็นผ่านไปแน่นอนนะครับ
นะครับ
เรียกได้ว่ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ
เรียกได้ว่าสร้างความสวยงามเป็นตัวเดียวกลืนไปหมดเลยเหมือนมองเห็นว่าไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรที่เรียกว่าเพิ่มเติมออกมานะครับ
ต้องครับพี่ ครับผม เล่ามาถัดมาเลยครับพี่
ครับผม
นี่คือกระจกมองข้างนะหลายๆท่านคงจะรู้จักนะครับ นี่คือกระจกมองข้างนะฮะที่มีไฟเลี้ยวฝังอยู่ด้วย
นะครับ
เป็นสีโครเมียม
มี โครเมียมด้วย
ใช่ครับ
สามารถที่จะส่องได้อย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ นะครับ
<laughs>
เราจะเห็นคิ้วด้านข้างครับพี่ พี่เคยเห็นรถ SUV คันไหนมีคิ้วด้านข้างไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเรียบ
ใช่ครับ
ถ้าไม่นั้นก็ต้องเป็นชุดแต่ง
ถูกต้อง
แต่เพียงแต่ว่าอันนี้นี่มาจากโรงงานเลย
ติดตั้งมาเลยครับ
นะครับ
เป็นคิ้วที่ติดตั้งมากับตัวรถนะฮะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะครับแล้วก็แน่นหนานะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย
ก็เรียกได้ว่าสร้างมิติของตัวรถ
และตอนนี้ครับเราก็มาถึงด้านท้ายรถแล้วครับพี่
บั้นท้ายของเจ้า Pajero Sport คันนี้นะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ครับพี่ นี่คือที่พี่ฉีดผิดเมื่อกี้จากด้านหน้านะฮะ
เอ้ย อย่าพูดอย่างนี้สิ
นี่คือเป็นของด้านหลังนะครับ
อย่าพูดอย่างนี้สิ อายเหมือนกันนะ
โดยปกติแล้วนะฮะเราจะเห็นในรถ SUV นะครับระดับเดียวกันนะฮะก็จะมีเพียงแค่ที่ปัดน้ำฝนหลัง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะนี่มีที่ฉีดน้ำนะครับเพื่อทำความสะอาดได้อีกด้วย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนสามารถดึงออกมาได้นะครับเอาละครับเรามาถึงทางด้านของไฟท้ายกันดูบ้างครับพี่ปอม
ครับ
ไฟท้ายเยอะมาก
ดูแล้ว เยอะไหม
เยอะ
เยอะไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาแต่ดูแล้วเหมือนยอดมนุษย์ไหม
ใช่
นะเพราะว่ามันจะยิ้มอยู่ตลอดเวลาตาเจ้าเล่ห์อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับและไฟเบรกนะครับก็มีถึง2ก้อนด้วยกันนะฮะซึ่งแยกชิ้นกันนะครับกับตัว
ครับ
ฝาท้าย
ครับ
นะฮะกับตัวด้านข้างนะครับแล้วไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับก็ลามไปด้านข้างของรถด้วย
ครับ เรียกว่าลามไปด้านข้างเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ก็บอกได้เลยว่าไฟเนี่ยจะส่องสว่างไม่ว่าจะเป็นยามค่ำคืน
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าจะเดินทางไกลๆก็มองเห็นได้ชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของไฟท้ายของเจ้า Pajero Sport นะครับผมนี่คือภายในของเจ้า
ครับผม
Mitsubishi Pajero Sport ที่มองจากบั้นท้าย
ครับผม ครับ ตรงนี้ครับเป็นที่เก็บนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆสามารถเก็บได้นะครับเพราะว่าเวลาเราขับเนี่ยอาจจะมีการทรงตัวนะฮะอาจจะมีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ เลี้ยวขวาอาจจะเคลื่อนตัว
ใช่
นะครับ
นะครับเราก็สามารถวางใส่ไว้ในนี้นะฮะมันก็จะไม่กระจายแล้วก็จะไม่หลุดไปไหนตรงนี้ครับ เราจะดึง
นี่ดึงตรงนี้ดึงข้างบน
หนึ่ง
พับ
อ๊บ
ปึ๊บเป็นไง
เป็นไง เป็นไง นี่ยังไม่พอนะพี่ จริงๆแล้วเนี่ยมันพับได้หมดเลย
พับไปอีกได้นะครับก็เป็นเบาะ3แถว
ไปอีกได้ ครับ
ที่สามารถพับ2แถวหลังให้ราบสนิทเลย
ครับผม
อ่ะ มา
มาแล้วครับพี่
ดูภายในว่าเป็นไงบ้าง
เรามาดูภายในกันดีกว่านะฮะ
อ่ะ
เราจะเริ่มกันที่ ข้างหน้าผมเลยแล้วกันครับนี่คือพวงมาลัยนะฮะแบบ3ก้าน
สามก้าน
นะครับบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ต
ครับ
นะฮะแล้วก็มีปรับโหมดต่างๆนะครับที่ตัว พวงมาลัยด้วย
ครับ
นะฮะและนอกจากนี้ครับ มี paddle shift ครับพี่ตรงนี้
ไอ้ยะอะไรเอ่ย
ปรับครับ รถอยู่ซ้ายบวกอยู่ขวา
อันนี้ให้อารมณ์ feeling เหมือนขับ F1 เลยนะ
ครับ ต้องถามพี่ปอมครับในฐานะที่ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับตรงนี้เขาใช้เนี่ยคือในกรณีอะไรบ้างครับพี่
ว่า ครับ เอาง่ายๆดีกว่ารถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้
ครับ
อยากจะขับแบบ manual
อ่าฮะ
นี่เลย Paddle Shift ตัวนี้แหละ
ครับ
ที่จะขับให้ feeling เหมือนขับ manual โดยที่
อ๋อ
ไม่ต้องมานั่งปรับที่เกียร์ ถึงแม้ว่าที่เกียร์จะมีตัวปรับนะเป็นบวกเป็นลบก็จริงแต่ว่าสามารถที่จะมาปรับได้ที่มือนะครับ
ครับ ผมว่ามันคล่องตัวกว่านะครับขับแล้วปรับขับแล้วปรับตรงนี้
ใช่ ก็เวลาเราเข้าโค้งอ่ะไม่ต้องมาเสียเอ้ยมือนึงจับพวงมาลัยอีกมือนึงมันต้องปรับไม่ต้องเลยเข้าโค้งปั๊บแล้วก็ปรับที่
ครับ
Paddle Shift ได้เลย
ครับเรือนไมล์ครับพี่ อาจจะดูเป็นเรียกได้ว่ากระทัดรัดมากๆเลยทีเดียวนะไม่กว้างจนเกินไปนะครับเพราะว่ากินเนื้อที่นะปกติแล้วเราจะเห็นเรือนไมล์นี่คือเกือบสุดนี่ถูกไหมฮะตรงนี้นะครับเรือนไมล์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดรอบนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือย่อเข้ามานะครับแล้วก็ตัดเป็นครึ่งวงกลมถูกต้องครับบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลืองเนื้อที่
อ่ะ ย่อส่วนเข้ามา ครับ
นะฮะเรียกได้ว่าใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างประหยัดนะครับตรงนี้นะครับนี่ก็คือ
ครับผม
วิทยุ
นะครับ
นะครับเรียกได้ว่า7นิ้วนะครับพี่ ทำไมครับ
วิทยุที่ไหนอันเนี้ยจอดีวีดีวิทยุอยู่นี่
อ๋อใช่ใช่นะวิทยุนี่อันนี้คือจอ
จอดีวีดีนะครับ
DVD นะครับซึ่ง7นิ้วครับพี่ ตรงนี้นะฮะทุกอย่างเลยอยู่ในนี้ไหมฮะไม่ว่าจะเป็น AUX นะครับก็สามารถเสียบได้ด้านล่างนะครับรวมไปถึง
ครับผม ครับ
USB
ครับ
นะฮะ DVD 6 แผ่นครับพี่นะฮะ
ใช่นะ
ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับในส่วนของแอร์
ครับ
นะฮะทุกอย่างเลยนะครับก็เป็นอัตโนมือ
ครับ
นะครับสามารถใช้ มือปรับได้เลยตามต้องการนะครับ
ครับ แต่เพียงแต่ว่าจะมีในส่วนของ
แต่ว่า
auto ด้วยนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า Air Conditioner เนี่ยปรับมาที่ตำแหน่ง auto เนี่ย
ครับ
แล้วก็เราปรับอุณหภูมิ
ครับ
นะครับก็น้ำยาแอร์เนี่ยเลือกปรับเป็นอุณหภูมิได้นะครับก็จะตั้งแต่20
อ่าฮะ
25ถึง 30นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ <coughs> ความแรงของแอร์ก็จะ auto อัตโนมัตินะครับ
เอาละฮะมาถึงช่องเก็บสัมภาระกันบ้างครับ
ครับ
มีทั้งหมดหลายจุดมากๆเลยเดียวนะฮะนี่ก็คือที่วางแก้ว
ครับ
นะฮะสองหลุมตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือที่วางของ
ครับ โทรศัพท์
นะครับนะฮะ
ใช่นะครับ
ตรงกลางครับพี่
เป็น2ชั้น
สองชั้น
นะครับจะมีชั้นบนนี่สามารถที่จะวางทิชชู่อย่างที่พี่วางเอาไว้
ครับ ใช่ครับ
แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะวางได้แล้วก็ชั้นล่าง
ครับ ครับ
ใส่ของลึกๆได้นะครับ
ครับผม รวมไปถึงเบาะที่พี่นั่งอยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับพี่ ย้ำเลยนะว่าทั้งคัน ปรับได้ 8 ทิศทางครับพี่ปอม
นี่กำลังปรับอยู่เลยเป็นไฟฟ้าด้วยนะ
ถูกต้อง ไฟฟ้าครับทั้งคู่เลย และนี่ก็คือทั้งหมดครับพี่ปอมครับของ interior นะฮะภายในและก็ภายนอกนะครับของ
ครับ
New Mitsubishi Pajero Sport นั่นเอง และส่วนของพี่ปอมล่ะครับ ผมอยากทราบแล้วฮะว่า ขุมพลังรวมไปถึงสมรรถนะนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยสวยขนาดนี้แล้ว มีทุกอย่างครบครัน เครื่อง เป็นยังไง สมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไง
สมรรถนะ
พี่ปอมพร้อมไหมครับพี่
พร้อมอยู่แล้วและพร้อมที่จะเอาคืนด้วยครับท่านผู้ชมครับแต่เดี๋ยวต้องพักกันสักครู่ครับจะพาแอนดูไปที่ไหนนั้นนะครับต้องรอติดตามชมในเบรกหน้าครับผม
ครับ ครับพี่ปอมครับ พี่ต้องมาขับครับ
ออกไปก่อนเลยออกก่อนเลยเดี๋ยวจะโดดไป
เชิญครับ